พี่กินไม่หมดไงพี่กินเหลืออย่างน้อยประมาณช้อนหนึ่ง
แล้วมันจะชอบเหลือประมาณแบบ ว่าคน
พี่ทำอะไรพี่คิดอยู่แล้วน้องไง พี่ไม่ทำให้ตัวเองลำบากหรอก
เร็วจริง
คิวแม่ง
พี่คิดเสมอพี่ไม่ทำให้ตัวเองลำบาก พี่มีแผน
คงไม่อยากเรียนน้ำลายเขาคงไป
ๆคนอย่างเงี้ย
ไม่จริงเหรอ
วันนี้จานใครก่อน
มีมีน้ำลายมาแล้วเหรอ น้ำลายมาแล้วจริงดิ
จานใคร
ดีเนาะเป็นหมอนอะไรเงี้ยเนาะ
นี่จานใคร
เออก็เมื่อกี้น้ำนอนน้ำลายไกล
ของฟอน
พี่ได้ถือน้ำลายรอเลย
ห้องปอน ห้องปอนอยู่ไหนตอนเนี้ย
ของแล้ว
ตายแล้ว
ปองปอยไปไหนวะพี่
ของสปอนเซอร์ไปเดิมลายใส่เขา
ปองแม็กว่าจะอาบน้ำ
ไอ้ตุ๊กตาเราเอากลับบ้านได้ไหมอะ
นี่อาบน้ำแล้วเรียบร้อย
เดี๋ยว acting ก่อนเดี๋ยวเพราะ
ลองขึ้นไปดูใครเห็นตุ๊กตายัง
ตุ๊กตา
เล่นบาสเหงื่อแตก
ยังไม่เห็นเลย
ขึ้นไปดูดิ
อยู่ห้องนอน
ตัวเขาเนี้ยน่ารักดิ
พี่เก็บ
แต่กอดไม่ได้นะ
อ๋อเหรอทำไมอ่ะ
ก็คือแบบอย่างเงี้ยมันก็ได้แค่
อยู่ในห้องนอนเหรอมีทุกคนเลยเหรอ
มันก็ได้แค่อย่างเงี้ย
ตัวใหญ่แค่ไหนอ่ะ
นี่แค่นี้
ตัวเข้าขวดน้ำเนี่ยพี่
โอ้แล้วนุ่มไหมนุ่มนิ่มไหม
เหมือนตุ๊กตาของขวัญ
ยังไม่ได้จับเลย
มันเป็นหมีหรือว่าเป็นอะไร
ของขวัญ เป็นหมี
เป็นหมีหมี
สี
จริงเหรอ
ไอ้นี่แหละ
ม่วงมีเล็บ
นุ่มนิ่มนะ
ไม่ได้จับ
ไม่ยังไม่ได้จับเลย
ไม่กล้าจับ
เอา
อยากนอนแบบอยากมีหมอนกอดอ่ะ
คือป้าหูคือติด
ไม่ได้เอาเอามากอดเอามากอดไม่อุ่น
คือติดหมอนข้าง
เรากอดกันเองมั้ยล่ะคืนนี้พี่ภูเดี๋ยวพี่กอดผมก็ได้
คือติดหมอนข้างมากอะอยู่ตอนนี้ทรมานมากเลยนะมันนอนอย่างเงี้ย แล้วก็ต้องแบบบางทีก็แบบรอ
ทุกวันนี้ต้องเอา
รอเอมหลับบางทีก็ไม่
ผ้าเช็ดหัว เอาผ้าเช็ดหัวปั้นปั้นเป็นก้อนแล้วก็ก็
เออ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 
จริง ของคิวอ่ะของคิว ผ้าห่มเอามาเอามาแบบ
กองข้างหนึ่ง
กองกองข้างเนี่ย
เออน้ำก็เป็น
แล้วก็ห่ม
น้ำก็เป็นบางทีน้ำต้องรอเอ็มหลับแล้วก็ผ้าห่มเอ็มมาปั้นเป็นก้อนๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเอ็มนอนได้ไหม
นิสัยอะไรเงี้ย
เอ็มก็นอนแผ่อย่างเงี้ยเหรอ
คือผ้าห่มมันก็เหลือไงแล้วก็แบบปั้นปั้นรวมกับผ้าห่มเราอะไรเงี้ยหรือบางทีอ่ะก็ก็กอดเอ็มเลยก็ก่ายเอ็มไปเลยอะไรเงี้ย โหมันทรมานมากอุตส่าห์เอาเขาพงมาทั้งสองอันแล้วเขาไม่เอาให้เอาค่ะ
เขาน่าจะเอารุ่นพี่เอ็มเข้ามาบ้างนะ
ฮะ
มันต้องมีดิ
ยังไม่มีรุ่นพี่เอ็มเข้ามาสักคนเลย
มี